โรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 52 คน ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น 10 คน โรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก เป็นโรงเรียนที่มีคุณครูไม่ครบชั้น จึงได้นำการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เข้ามาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นระบบ ซึ่งนำมาใช้ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก จัดการศึกษาโดยยึดหลักคุณธรรม นำความรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ บริหารแบบมีส่วนร่วม เป็นองค์รวมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ควบคู่กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ให้ประสบความสำเร็จ เกิดจากการวางแผนงานที่ผ่านการวิเคราะห์ จากพื้นฐานสู่กระบวนการ จากกระบวนการสู่การปฏิบัติ ดังนี้ 1. ด้านปัจจัยพื้นฐาน ครูมีการเตรียมความพร้อม มีการศึกษาบทเรียน มีการจัดเตรียมใบงานและใบความรู้ รวมถึงการทบทวนบทเรียน ดูแลและเสริมแรงกระตุ้นในระหว่างเรียน นอกจากนี้ ครูยังสรุปบทเรียน และบันทึกหลังสอนหลังชั่วโมงเรียน เพื่อพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก ปฏิบัติตามตารางเรียนอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น กล่าวได้ว่าครูยังคงมีบทบาทสำคัญที่สุด 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดอำนวยความสะดวกในห้องเรียน เช่น จัดโต๊ะ เก้าอี้ จอโทรทัศน์ ให้มองเห็นอย่างชัดเจน ทั่วถึง ติดตั้งในระดับสายตา และป้องกันเสียงรบกวน 3. ด้านการบริหารจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยกำหนดวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของโรงเรียน การมีส่วนร่วมของครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกันสนับสนุนและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก ได้จัดทำโมเดล โดยใช้ทฤษฎี SWOT Analysis นำมาวิเคราะห์ เพื่อศึกษาจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ และรูปแบบโพตกโมเดล สามารถขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนให้มีคุณภาพ เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม สามารถบรรลุตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินงาน ดังนี้ P Participative Management หมายถึง ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภายนอก เครือข่ายร่วมพัฒนา H Harmonious หมายถึงการสร้างความสามัคคีให้เกิดกับองค์กร เพื่อความร่วมมือในการปฏิบัติงานและกิจกรรมต่างๆ อย่างมีความสุข O Organization หมายถึงการร่วมกันดำเนินงานอย่างเป็นระบบตามแผนที่ได้กำหนดเป้าหมายไว้ T Teamwork หมายถึงการทำงานเป็นทีม O Observed by King's Philosophy หมายถึงน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ K Knowledge หมายถึงความรู้ ผลจากการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียน มาใช้จนประสบความสำเร็จ ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าระดับประเทศทั้ง 3 รายวิชา ได้แก่ รายวิชาภาษาไทย รายวิชาคณิตศาสตร์ และรายวิชาวิทยาศาสตร์ ตลอดระยะเวลาที่มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และการนำรูปแบบโพตกโมเดล เข้ามาขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้ารับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนชั้นนำประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แก่ โรงเรียนสงวนหญิง และโรงเรียนกาญสุขศึกษาลัย โรงเรียนวัดบ้านโพตะวันตก จะตั้งใจพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้เกิดแก่นักเรียน ผู้บริหารและคณะครู จะยึดมั่นในอุดมการณ์การสร้างเยาวชนที่ดีสู่สังคม เดินหน้าโดยแรงผลักดันจากทุกภาคส่วน เพื่อคงมาตรฐานการเป็นโรงเรียนคุณภาพของวงการการศึกษาไทย